Hello, it is salad rolls. It's Asian food and it's my favorite one. So I'm going to cooking today and show you how to do it. Follow me please if you are interested. It's similar uh, summer rolls in Vietnamese food. I love it. สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ วันนี้ Yai L จะมาทำสลัดโรลนะคะ สลัดโรลก็คืออาหารว่าง หรือว่าอาหารทานเล่นๆนะคะ หรือจะทานจริงๆก็ได้ค่ะ <laughs> ตอนนี้แอลก็กำลังจะเอาปูอัดมาลอกพลาสติกออกนะคะ ที่ที่ปูอัดเขาจะมีพลาสติกหุ้มอยู่นะคะ แกะออกให้หมดนะคะ แล้วเราจะไปห่อสลัดกันค่ะ ค่ะ ยายก็ใช้ปูอัดหนึ่งแพ็คนะคะ ก็ไม่หมดหรอกเพราะว่าไม่ได้ทำหมดนะคะ แล้วก็จะมีกุ้งมีของที่เตรียมไว้นะคะ ที่เห็นเห็นนะคะ ในในคลิปเดี๋ยว Yai L จะบอกส่วนประกอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ถ้าใครสนใจจะทำรับประทานนะคะ ทำขายก็ได้นะคะเนี่ย ที่เมืองไทย Yai L ก็เห็นเขาทำขายนะคะ ค่ะ เราก็ลอกพลาสติกออกให้หมดนะคะ เพื่อที่จะได้เอาไปโรลกับสลัดของเรานะคะ ค่ะนี่ก็คือแผ่นห่อปอเปี๊ยะสดนะคะ Yai L ก็จะมาตัดครึ่งนะคะ ตัดครึ่งเพื่อที่จะได้ห่อสลัดนะคะ เพราะว่ามันใหญ่เกิน มันมีแต่ขนาดนี้นะคะที่ซื้อมาจากร้านเอเชียนะคะ ค่ะเราก็ได้แผ่นวงกลมนะคะ เฮ้ยไม่ใช่ครึ่งวงกลมสิเนาะอย่าพูดผิดค่ะ เป็นแผ่นครึ่งวงกลมนะคะ เราจะมาห่อสลัดโรลของเราค่ะ ค่ะ เราก็จะเตรียมน้ำใส่กะละมังนะคะ สักครึ่งกะละมังเพื่อจะเอาแผ่นเราลงไปจุ่มนะคะ จุ่มให้เปียกน้ำ แล้วก็จะมาวางบนเขียงเพื่อห่อสลัดค่ะ นะคะ วางลงไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็ใส่ผักลงไปนะคะ รวดเร็วทันใจมากเลยค่ะ ใส่สลัดลงไปวางก่อนนะคะ วางตรงให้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 ตรงที่กึ่งกลางของแผ่น แผ่นปอเปี๊ยะนะคะ แล้วก็ใส่แตงกวา ลงไปแล้วก็ใส่แครอทข้างบนนะคะ แล้วเราก็จะ ม้วนค่ะ ม้วนม้วนนะคะ ม้วนให้แน่นนะคะ จะทำหลวมนะคะ เวลาตัดมันจะหลุด ม้วนเข้าไปสักครึ่งครึ่งหนึ่งของแผ่นเลยนะคะ นะคะ แล้วค่อย เอาปูอัดมาแกะ ปูอัดมาแกะเป็นแผ่นๆนะ แกะครึ่งแล้วก็ ทำให้มันเป็นแผ่นนะ เหมือนที่ที่แอลทำนะคะ แล้วก็จะเอามา นั่นแหละ แปะใส่แล้วก็พันต่อนะคะ ค่ะ ทำอย่างนั้นแหละ ม้วนต่อค่ะ Yai L ก็ไม่ใช่มืออาชีพนะคะ นานๆก็ทำรับประทานครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าอยาก จะ รับประทานนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ยายก็ห่อสวยอยู่เด้อ ค่ะ แผ่นที่สองนะคะทำเหมือนกันนะคะ เอาไปแผ่เอาเอาแผ่นไปแช่ในน้ำให้เปียก แล้วก็มาวางบนเขียง วางสลัด วางแตงกวา วางแครอทนะคะ แล้วก็ม้วนไปค่ะ ม้วนไปนะคะ แล้วม้วนไปให้ครึ่งเลยและแน่นๆนะคะ แล้วก็ใส่ปูอัดค่ะ แหละ ใส่ปูอัดลงไปด้วย ส่วนกุ้งที่เอามาโชว์นั้น Yai L ก็ทำนะคะ แต่ว่าทำทานเองนะ ไม่โชว์ไอ้นี่ ก็มีบ้างห่อสองห่อ เพราะว่ามันมันเยอะแล้วนะคะ นะ ได้เป็นสลัดโรลอย่างนี้แหละ ยายก็นึกอยากจะตัด นะ ตัดลองดูซิว่ามันแน่นไหม ค่ะ มันก็โอเคนะคะ แต่กล้องมันไม่โฟกัสเพราะว่า Yai L นะ เวลาส่องไม่ดูค่ะ เพื่อนๆเลยไม่ได้เห็น ค่ะ ก็ตัดไปนะคะ แต่ว่าทุกๆห่อ ทุกๆโรลวันนี้นะคะ ทำดีค่ะ ไม่หลวมค่ะ เพอร์เฟกต์อยู่นะคะ เนี่ยไม่ใช่ยอตัวเองเด้อค่ะ ค่ะ ในที่สุดเราก็ห่อเรียบร้อยนะ Yai L ก็ห่อ ห่อที่ไม่ได้ ทำให้เพื่อนๆดูก็ ห่อเองค่ะ คือ ถ้าจะทำหมดมันก็จะคลิปยาวนะ คงจะเข้าใจกันนะคะว่าทำอย่างนี้เนาะค่ะเนาะ ทำอย่างนี้ ง่ายๆเองค่ะ Yai L ไม่เก่ง Yai L ยังทำได้เลยเด้อค่ะเด้อ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆทุกคนก็ต้องทำได้นะ อยู่เมืองนอกก็ต้องทำเองค่ะ มันไม่มีที่ซื้อเหมือนเมืองไทยเราเนาะ นะ Yai L ก็จะตัดค่ะ ตัดครึ่ง ค่ะสลัดโรลนะคะ ที่เมืองไทยเขาทำขายนะคะ Yai L ก็เคยซื้อมารับประทานค่ะ แล้วก็จำรสชาติน้ำจิ้มของเขา แล้วก็ถามว่าเขาใส่อะไรบ้างนะคะ เขาก็จะบอกนะคะ แม่ค้านะแล้วเราก็มาทำนะ ถ้าทำขายกล่องละยี่สิบ ยี่สิบห้าเชียวนะคะเนี่ย ทำง่ายๆปูอัดก็ไม่ค่อยแพงนะ ใส่สลัดนั้นก็ ไม่ค่อยแพงหรอกค่ะ ซื้อมาทำทานเองก็ได้นะ ถ้าเป็นครอบครัวใหญ่ๆนะคะ ก็จะเป็นอาหารว่างที่ดีมากเลยนะคะ ใช้แทนมื้อเที่ยงก็ได้นะคะนี่ Yai L ชอบเลยค่ะ ชอบมาก นะ สามีเห็นเมื่อวานนี้ก็ถามว่า เธอทำอะไรนะ ฉัน ฉันชิมด้วยนะ ปกติเขาไม่เคยชิมอาหาร แบบนี้นะ แปลว่ามันน่าทานนะใช่ไหมคะ ยอตัวเองด้วยค่ะ ค่ะในที่สุดก็เรียบร้อยนะคะ น่าทานมากเลยนะ สีสันน่ารับประทานค่ะ ทำอาหารสบายๆสไตล์ Yai L <laughs> จะต้องเมาไปด้วยแล้วก็ทำไปด้วยนะคะ ใช่ไหมคะ เนี่ยน่าอร่อยมากนะ แล้วก็ไปจิ้มน้ำจิ้มไอ้สลัดซีฟู้ดนะนะ อร่อยมากเลยค่ะ confirm นะคะ ไม่ใช่ยอตัวเองนะคะ เนี่ยน้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มเราก็ใส่พริกขี้หนู ใส่น้ำมะนาว ใส่ใบผักชีลงไปด้วยนะคะ ถ้าไม่มีรากผักชีนะคะ แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยเกลือค่ะ เนี่ย ปั่นออกมาแล้วเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยเขียวๆอย่างนี้เลยเพราะว่า Yai L ใช้พริกสีเขียวอย่างเดียวเลยค่ะ นะคะ อ่า แล้วก็จะเนี่ยเป็นสลัดครีมนะ สลัดครีมจะทำให้ให้คนที่บ้านเนี่ยค่ะ ก็เลย ใส่ น้ำจิ้มที่เราปั่นลงไปด้วยสอง สองช้อนนะ จะได้ มีรสชาตินิดนึงค่ะ นะ ถ้าถามว่าสองน้ำจิ้มนี้ Yai L ชอบอันไหน ชอบทั้งสองเลยค่ะ นะ อร่อยค่ะ ทำทานเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ